สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำพุดดิ้งไมโลนะครับ ส่วนผสมก็คือนี่เลย นมถั่วเหลืองรสจืดนะครับ นี่ no sugar นะครับ นี่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็กระทะหรือหม้อก็ได้นะครับ ไมโลหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะครับ นี่ส่วนผสมไม่มีอะไรเลย ง่ายๆนะครับ มีช้อน มีเจลาตินนะครับ ง่ายๆเลย ส่วนผสมง่ายมากนะครับ ทุกคนสามารถที่จะทำเองที่บ้านได้เลยนะครับผม อ่าอันดับแรกเราก็เริ่มที่นม เราใช้นมวัวหรือนมถั่วเหลืองก็ได้นะครับ อาชีใช้ประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ ปรุงรสตามชอบใจเลยนะครับ นี่ใส่ไมโลลงไปเลยนะครับ นี่ ถ้าใส่เยอะนะครับ มันก็จะสีเข้มนะครับ ถ้าใส่น้อยสีมันก็จะออกเบาบางนะครับ สีอาชีอยากจะให้มันเข้มๆก็เลยใส่เยอะนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คน คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ นี่ คนค่อยๆคนนะครับ เดี๋ยวมันกระเด็นนะครับ ค่อยๆคนก่อน คนเสร็จเดี๋ยวเราจะใส่เจลาตินให้มันเซตตัวนะครับ ประมาณสิบนาที พักนะครับ ค่อยๆคนนะครับ ค่อยๆคน นี่ จะเห็นได้ว่าสีไมโลเยอะมากนะครับ เพราะว่าใส่ไมโลเยอะ ใส่นมน้อยนะครับ อาจจะอยากให้มันแบบกลิ่นของไมโลที่แบบ ขึ้นจมูกเลยนะครับ <laughs> อ่า ใส่เจลาตินลงไปเลยนะครับ ประมาณสองช้อนนิดๆนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทิ้งให้พักตัวสักสิบนาทีนะครับ แล้วเราไปตั้งไฟนะครับ มาเริ่มด้วยเปิดไฟนะครับ ไฟประมาณหกหรือเจ็ดก็ได้ครับ ไฟไม่ได้ร้อนอะไรมากนะครับ พอให้แบบ ส่วนผสมมันเข้ากันอย่างดีนะครับ ให้มันละเอียดเข้ากันดีเนาะ ค่อยๆคน ใส่น้ำตาลเลยนะครับ หวานตามชอบใจเลยนะครับ ลองชิมดูเนาะ อันนี้ใช้เป็นน้ำตาลไม่ขัดขาวนะครับ เป็นน้ำตาลทรายแดง
근데
นะครับ ค่อยๆคนนะครับ
벌써
นี่ค่อยๆคนนะครับ อาจจะใช้เวลา
형이 말한 대 로
แป๊บเดียวนะครับ
청아 바이오 를 지주사로 했을 때
นี่ ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ
계 열사들을 어떻게 묶을 수 있는지 넣어봤 어.
ลองชิมรสก่อนได้นะครับ หวานไม่หวาน หรือยังไงแล้วแต่ แล้วแต่คุณชอบเลยนะครับ
청아 바이오 를 지주사로 만들려면
ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ
계열사 를 성장 시켜서 바이오랑 같이 좀 머스크로 해야 돼. 나중 에
ค่อยๆคนเนาะ
바이오랑 보 스턴 합병해서 청아 계열사 전체를
นะครับ นี่
바이오가 법적으로 지배해 야 해.
เนาะเออ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ
아무리 회장이 더 늘어 났다고 해 도
พอเดือดแล้วเนี่ยครับ
자산 만 그거 두 배만 있을까?
เราถึงจะยกลงมา
통제 방법 가리지 않 고
เนาะ พอเดือดนะครับ เราสามารถที่จะตักฟองเนี่ยครับ ฟองมันจะทำให้แบบว่าเนื้อพุดดิ้งไม่สวย เราสามารถที่จะตัก ทิ้งได้นะครับ นี่ใส่ภาชนะได้ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ ใส่ภาชนะที่ทนความร้อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น อ่า คราวนี้เราก็ได้นี่ไมโลแล้ว เราโรยด้วยผงไมโลต่อเลยนะครับ หรือใครจะไปผสม ไมโลกับนมแล้วก็ ไปอุ่นร้อนให้มันร้อนแล้วก็มาราดอีกทีก็ได้นะครับ แต่ชิอยากกินประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเราปล่อยให้มันแบบละลายไมโลละลายอีกนิดนึงมันจะสีสวยมากเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองทำดูเนาะ นี่เนื้อนุ่มมากเลยทุกคน
이 사장님,
อร่อยมากอ่ะ
제가 지 금 메일 보냈습니다.
ไปลองทำกันดูนะครับ อาชีขอตัวไปกินก่อนแล้วสวัสดีครับ
확인해 보 시 고 각 계열사 들에게.